มาต่อกันที่ อี พี ที่ สิบสอง เช้าวันใหม่ที่แสนจะวุ่นวาย กับการประเมินความสามารถนักเรียนห้องมอนสเตอร์ นางเอกไล่ถามนักเรียนทุกคนว่าใฝ่ฝันอยากจะเป็นอะไร คำตอบของนักเรียนแต่ละคนทำเอาสาวหน้าหวานถึงกับปวดหัว บางคนก็อยากเป็นนักเขียนนิยายชื่อดัง บางคนก็บอกว่าอยากเป็นหมอดู นางเอกสู้ชีวิตไล่ถามไปทีละคน จนมาถึงคนสุดท้าย นั่นก็คือพระเอกพอพระเอกเข้ามาในห้อง สาวหน้าหวานก็ถามเหมือนเดิม ว่าความฝันของเขาคืออะไร พระเอกตอบไปอย่างเย็นชาว่าไม่รู้ ผมลืมมันไปนานแล้ว นางเอกสวนกลับไปว่า จะตอบอะไรคิดก่อนพูดหน่อยสิ พระเอกก็ยืนยันว่าเขาพูดความจริง โดยความที่ผมมีแค่วุฒิมสาม คนรอบตัวบอกว่าผมไม่สามารถสมัครงานในตำแหน่งสูงๆได้ ผมก็เลยไม่รู้ว่าความฝันคืออะไร นางเอกสวนกลับไปว่าทำไมต้องพูดประชดด้วย พระเอกก็บอกว่าเขาไม่ได้ประชดโลกใบนี้มันโหดร้ายเกินไปสำหรับคนที่เรียนไม่จบมหก นางเอกนิ่งไปสักพักก่อนจะนึกถึงเหตุการณ์เมื่อเก้าปีที่แล้ว ในขณะที่ทุกคนกำลังกินข้าว แก๊งเพื่อนสาวคะแนนต่ำก็นินทาพระเอก ชีวิตบกซูจบแล้วล่ะ สมควรแล้วที่โดนไล่ออก จิตใจเขาทำด้วยอะไร ถึงได้ผลักคนอื่นตกจากดาดฟ้าแบบนั้น พอเรื่องนี้เข้าหูมินจีและเฮียยอน มินจีก็เดินไปถล่มโต๊ะนั้นทันที พวกเธอเห็นกับตาเหรอว่าบกซูทำร้ายเซโฮเพื่อนสาวคะแนนต่ำก็เถียงกลับไปว่าไม่จำเป็นต้องเห็น เซโฮเป็นคนบอกพวกเราเองว่าบกซูผลักเขา มินจีฟาดกลับไปว่า หลายๆ ครั้งที่พวกเธอโดนบูลลี่ บกซูก็เป็นคนช่วยพวกเธอเอาไว้ แล้วกล้าดียังไงถึงพูดแบบนี้ พวกเพื่อนสารเลว เฮียยอนเห็นว่ามินจีกำลังร้องไห้ เลยรีบเดินมาปลอบเธอ เหล่าแก๊งเพื่อนสาวก็ยังไม่หยุดต่อว่าพระเอก เมื่อก่อนบกซูจะเป็นยังไงฉันไม่สน แต่ตอนนี้เขาคือเศษขยะเฮียยอนทนฟังต่อไปอีกไม่ไหว เขาเดินเข้าไปกระชากคอเสื้อเพื่อน ไหนแกลองพูดอีกทีสิ ไอสารเลว กล้าดียังไงถึงเรียกเพื่อนฉันว่าขยะ ทุกคนที่นั่งอยู่ในโรงอาหารต่างก็วิ่งมาห้ามสองคนนี้เอาไว้ ยกเว้นก็แต่นางเอก เธอยังคงนั่งหันหลังกินข้าวต่อไป และทำเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทั้งๆที่ความเป็นจริงของอีกด้าน นางเอกก็รู้สึกเสียใจไม่แพ้กัน เธอรู้สึกผิดมากที่ให้การกับตำรวจไปแบบนั้นเธอเอาแต่โทษตัวเองว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้พระเอกต้องถูกไล่ออก พอกลับบ้านไป สาวหน้าหวานก็วิ่งเข้าไปกอดยายและพูดทั้งน้ำตาว่า หนูผิดเอง หนูน่าจะบอกตำรวจไปว่าไม่รู้และไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้น บกซูต้องโดนไล่ออกเพราะหนูแท้ๆ ยายปลอบใจนางเอกว่าเธอทำถูกต้องแล้ว ทำไมหลานจะต้องโกหกด้วย ในเมื่อหลานได้ยินเซโฮร้องขอความช่วยเหลือจริงๆ แต่ถึงเธอจะได้ยินแบบนั้น เธอก็ยังเชื่อว่าพระเอกไม่ได้ทำแบบนั้นจริงๆ ยายถามนางเอกอีกครั้งว่าได้พูดคุยกับพระเอกบ้างหรือยัง หลานต้องถามเขาว่าเขาได้ทำจริงไหม นางเอกก็บอกว่ายังไม่ได้คุย หนูตัดสินใจจะลืมเรื่องนี้แล้ว หนูจะลบเรื่องนี้ออกไปจากหัวให้ได้ ตัดมาที่บ้านของพระเอก พอเจ๊จองรู้ว่าพระเอกโดนไล่ออก เธอก็ด่าน้องไปชุดใหญ่ พระเอกก็พูดซ้ำๆว่าเขาไม่ได้ทำ แม่บอกให้เจ๊จองหยุดต่อว่าพระเอก เจ๊จองก็บอกแม่ว่าบกซูจะทำจริงไหมไม่รู้ แต่ที่แน่ๆไม่มีโรงเรียนไหนรับเขาไว้เลย จะหางานอะไรทำก็คงไม่ได้ เพราะมีแค่วุฒิมสาม สาวหน้าหวานเดินผ่านมาพอดี พอได้ยินแบบนั้นก็ยิ่งรู้สึกผิดมากกว่าเดิม นอกจากเธอจะทำลายอนาคตพระเอกแล้ว ยังทำให้ครอบครัวของพระเอกเดือดร้อนไปด้วย นางเอกพยายามวิ่งหนีเรื่องในอดีตมาโดยตลอด ถึงแม้พระเอกจะนั่งอยู่ตรงหน้า เธอก็ยังปากแข็ง ไม่กล้าถามเขาอยู่ดี ว่าเรื่องเมื่อเก้าปีที่แล้วมันเกิดอะไรขึ้น พระเอกมองหน้าเธอก่อนจะบอกว่า เรื่องเมื่อเก้าปีที่แล้วฉันไม่ได้เป็นคนทำ เวลาคนอื่นเข้าใจผิดและมาด่าทอฉัน ฉันยังลืมและสามารถผ่านมันมาได้ แต่เธอรู้ไหม เหตุผลอีกส่วนหนึ่งที่ฉันยังคงจดจำเรื่องนี้ มันเป็นเพราะเธอ พอหนุ่มสุดเนียบถามนางเอกซ้ำๆว่าทำไมถึงไม่เชื่อใจเขา หรือความรู้สึกที่ฉันมีให้เธอตอนนั้นมันยังน้อยไป แม่สาวหน้าหวานได้พูดตัดบททันที ฉันไม่อยากพูดเรื่องในอดีตอีกแล้ว พระเอกฝืนตอบทั้งน้ำตาว่า ใช่สิ เรื่องมันจบไปแล้ว มีแต่ฉันนี่แหละที่ยังยึดติดกับอดีตอยู่ พูดจบก็เดินหนีไป เช้าวันต่อมา ในขณะที่กำลังจะสอน นางเอกก็ถามเด็กๆห้องมอนสเตอร์ ว่าวันนี้มีใครขาดเรียนไหม ยองมินก็บอกว่าพระเอกไม่มา โทรไปก็ไม่รับสายด้วย เพื่อนๆแก๊งซึงอูก็พูดเสริม รุ่นพี่อาวุโสน่าจะนอนหลับอยู่ครับ นางเอกเลยบอกทุกคนว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเธอจะโทรตามพระเอกเอง ตัดมาที่ห้องทำงานของแก๊งสามหน่อ ทันทีที่พระเอกเดินเข้ามาในห้อง เฮียยอนก็ตังหงิดใจแล้วว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆ เฮียยอนถามพระเอกว่าทำไมถึงไม่ไปโรงเรียน เขาก็งอแงบอกว่าจะลาออก เฮียยอนไม่รอช้ารีบไปเอาใบลาออกมาให้พระเอกทันที ฉันเตรียมไว้ให้นายแล้วเพื่อนรัก ทางด้านของนางเอก พอเห็นว่าพ่อหนุ่มสุดเนี้ยบไม่รับสาย เธอก็บ่นพึมพำ จนรองผอ.เดินเข้ามาแซะ ได้ยินว่าบกซูขาดเรียนเหรอ ทำไมเขาไม่มานะ หรือว่าเขาจะไม่กลับมาแล้ว นางเอกรีบตอบอย่างไวว่ายังไงเขาก็ต้องกลับมา ตัดมาในตอนเย็น ด้วยความเครียดรุมเร้า แม่สาวหน้าหวานเลยหนีมาโก๊งเหล้าที่มินิมาร์ท วันนี้พี่แบร์ดูใจดีเป็นพิเศษ นอกจากจะเอาขนมให้เธอแล้ว ยังคอยเป็นที่ปรึกษาเรื่องหัวใจให้เธอด้วย ขนมมันยังมีวันหมดอายุ ก็เหมือนกับใจคนเรา ถ้ายิ่งปล่อยไว้นานๆ มันก็ยิ่งเน่าตาย นางเอกหันไปบอกพี่แบร์ว่า ถ้าจะมายาวขนาดนี้ ฉันเริ่มกลัวนายแล้วแหละ พอพูดจบ เซโฮก็เข้ามาในร้าน นางเอกถามเขาด้วยความสงสัยว่ามาทำอะไรที่นี่ เซโฮก็เลิ่กลั่ก บอกว่าแวะมาซื้อน้ำ ฉันว่าน้ำเปล่าที่นี่รสชาติอร่อยดี สาวหน้าหวานได้ยินแบบนั้นก็หลุดขำ เซโฮยิ้มและถามเธอว่า ถ้าเธอยังไม่ได้กินข้าว เราไปกินด้วยกันไหม เดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง นางเอกรีบตอบไปอย่างไวว่ากิน แต่ฉันจะกินที่นี่นะ ไม่นานอาหารมากมายก็มาเสิร์ฟเต็มโต๊ะ เวลาสาวหน้าหวานอยู่กับอาหารทีไร เซโฮก็อดที่จะยิ้มไม่ได้และในระหว่างที่นางเอกกำลังสวบแซนด์วิชเซโฮก็พูดขึ้นว่าซูจองเราไปกินข้าวด้วยกันเถอะไปกินด้วยกันทุกมื้อ feel แบบออกเดทพอสาวหน้าหวานได้ยินคำว่าออกเดทก็ถึงกับกลืนแซนด์วิชไม่ลงเซโฮบอกว่าถ้าเธอไม่สะดวกก็ไปในฐานะเพื่อนหรือเจ้านายกับลูกน้องก็ได้ตัดมาที่บ้านของพระเอกในขณะที่ทุกคนกำลังกินข้าวกันอย่างแซ่บๆพ่อหนุ่มสุดเนี้ยบของเราก็นั่งนิ่งเป็นหุ่นยนต์ไม่แตะคงแตะข้าวสักเม็ดเจ๊จองบ่นเขาว่าเรียนยังไม่ถึงไหนจะลาออกอีกแล้วแม่ก็สวนไปว่าบกซูลูกอยากทำอะไรก็ทำเลยแม่เคารพการตัดสินใจของลูกทันทีที่พูดจบครูพักก็โผล่มาวันนี้ผมมาใช้คูปองผมขอเมนูจำปงนะครับพูดจบก็ยื่นคูปองให้แม่แม่บอกครูพักว่าถ้าจะกินจำปงต้องใช้คูปองเพิ่มอีกห้าใบครูพักก็จำเป็นต้องออกเงินเพิ่มไปอีกหลังจากที่ครูพักกินเสร็จเขาก็ทำท่าเหมือนจะลุกพระเอกเลยถามว่าครูจะไม่พูดอะไรหน่อยเหรออย่างเช่นทำไมผมถึงไม่ไปโรงเรียนอะไรแบบนี้ครูพักบอกว่าแค่เห็นนายยังอยู่ดีร่างกายครบสามสิบสองฉันก็หายห่วงแล้วพูดจบก็ลุกออกไปเช้าวันต่อมาในระหว่างที่นางเอกเดินเข้ามาในห้องเรียนมอนสเตอร์เธอก็เหลือบไปเห็นกระเป๋านักเรียนวางบนโต๊ะพระเอกเธอหลงดีใจคิดว่าพระเอกมาเรียนแล้วแต่ที่ไหนได้เป็นกระเป๋าของเด็กๆแก๊งซึงอูเมื่อเด็กๆเห็นว่าพ่อหนุ่มสุดเนี้ยบไม่มาเรียนพวกเขาก็พากันเศร้ายกเว้นก็แต่อินโฮหลานชายไม่เอาไหนของพระเอกพอเขาเห็นว่าน้าชายไม่มาก็ดีอกดีใจเป็นพิเศษตัดมาที่แก๊งสามหน่อพอมินจีรู้ว่าพระเอกจะลาออกจากโรงเรียนเธอก็รีบออกตัวว่าจะลาออกจากการเป็นแม่ครัวที่นั่นเหมือนกันเฮียยอนถามพระเอกอีกครั้งว่าจะลาออกจริงๆไหมพระเอกก็บอกว่าใช่พูดจบก็เดินหนีไปซื้อกาแฟในระหว่างที่มินจีกับเฮียยอนนั่งกินข้าวรอเสียงโทรศัพท์ของพระเอกก็ดังขึ้นพอทั้งคู่หันไปก็เห็นว่าเป็นนางเอกที่โทรมามินจีไม่รอช้ารีบคว้าโทรศัพท์มาอย่างไวเธอรับสายและบอกว่าฉันมินจีเองแฟนของบกซูนางเอกได้ยินแบบนั้นก็ตกใจทำไมโทรศัพท์เขาถึงมาอยู่กับเธอได้มินจีไม่พูดพร่ำทำเพลงเธอบอกสาวหน้าหวานว่านับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปพระเอกจะไม่ไปโรงเรียนอีกเธอเลิกวุ่นวายกับบกซูได้แล้วต่อจากนี้ไปเธอจะไม่ได้เจอเขาอีกในระหว่างที่มินจีพูดพระเอกก็ยืนฟังอยู่เฮียยอนรีบสะกิดให้เธอหันหลังกลับไปดูทันทีที่เธอเห็นหน้าของพระเอกเธอก็รีบขอโทษเขาทันทีพระเอกก็บอกว่าไม่เป็นไรพูดจบก็เดินคอตกออกไปทางด้านของนางเอกครูพักเดินเข้ามาถามเธอว่าเป็นยังไงบ้างบกซูจะลาออกจริงๆแล้วสินะเธอคุยกับเขาบ้างหรือยังครูว่าบกซูมีเรื่องจะคุยกับเธอนะในระหว่างที่ครูพักกำลังเกลี้ยกล่อมนางเอกรองผอ.ก็พูดแทรกเข้ามาซูจองอย่าลืมเอารายงานเรื่องงบประมาณไปให้ผู้บริหารนะอย่าให้เขาต้องทวงหลายรอบครูพักรีบหันค้อนใส่รองผอ.ทันทีเวลาพูดก็มีตั้งเยอะแยะจะมาพูดแทรกอะไรตอนนี้เวลาต่อมาระหว่างทางที่นางเอกเดินมาห้องเซโฮ เธอก็บังเอิญเจอเขาข้างนอกพอดี เซโฮคว้ามือเธอไว้และบอกว่าฉันหิวแล้วเราไปกินข้าวกันเถอะพูดจบก็พาเธอไปที่ห้องครัวโรงเรียน เซโฮตั้งใจทำอาหารจานหรูเพื่อมัดใจสาวหน้าหวาน แต่ทว่าเธอกลับไม่ต้องการอะไรแบบนั้น ในระหว่างที่กินข้าว นางเอกถามเซโฮว่าถ้าเอางบประมาณมาให้ห้องมอนสเตอร์ เหล่าผู้ปกครองนักเรียนห้อง วี ไอ พี จะพอใจไหม เซโฮถามกลับไปว่าเป็นห่วงเขาเหรอ ฉันดีใจนะเนี่ยที่เธอเป็นห่วงฉัน นางเอกไม่รู้จะตอบกลับยังไง เลยทำเป็นไม่สนใจ และในขณะที่บรรยากาศกำลังเป็นใจ เซโฮก็บอกกับนางเอกว่า ซูจอง ฉันชอบเธอ สาวหน้าหวานรู้สึกอึดอัดไม่น้อยที่เซโฮพูดแบบนั้น เธอพยายามเปลี่ยนเรื่องคุยก็แล้ว ทำเป็นไม่สนใจก็แล้ว แต่เซโฮก็ยังพูดเหมือนเดิมว่าเขาชอบเธอ เธอลองคิดดูนะ มีแฟนหน้าตาดี รวย แถมยังเป็นคนตลกด้วย มัน perfect จะตาย นางเอกก็บอกว่าการที่คนเราจะรักกันได้ มันต้องมองหลายๆอย่าง ไม่ใช่แค่นั้น พอเซโฮได้ยินแบบนั้นเขาก็นิ่งเงียบไป ที่เธอปฏิเสธฉันแบบนี้เป็นเพราะบกซูสินะ เธอรู้ไหม หลังจากที่เกิดเรื่องในวันนั้น ฉันก็หนีไปจากเกาหลี ทุกๆวันฉันเอาแต่คิดถึงเธอ ไม่รู้ว่าเธอจะเผชิญกับเรื่องร้ายๆเหล่านั้นยังไง ยิ่งเซโฮพูดมากเท่าไหร่ นางเอกก็ยิ่งนึกถึงพระเอกมากเท่านั้น จังหวะที่เซโฮกำลังจะขอนางเอกเป็นแฟน นางเอกก็รีบปฏิเสธและลุกหนีไป สาวหน้าหวานกลับมาคิดทบทวนเรื่องพระเอกอยู่พักใหญ่ เธอนึกถึงช่วงเวลาที่เคยใช้ร่วมกันกับเขา ถึงแม้มันจะเป็นเวลาที่แสนสั้น แต่มันก็ทำให้เธอมีความสุขไม่น้อย แต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะเหล่านั้นกลับหายไปหลังจากที่เกิดเรื่อง นอกจากนางเอกที่ทรมานแล้ว พระเอกเองก็เจ็บปวดเช่นกัน มีหนทางเดียวที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ นั่นก็คือการเปิดใจคุยกัน นางเอกนั่งชั่งใจอยู่สักพัก สุดท้ายเธอก็ตัดสินใจไปหาพระเอกที่บ้าน ทันทีที่พระเอกเห็นสาวหน้าหวาน เขาก็รู้สึกแปลกใจ นางเอกไม่รอช้า รีบเปิดประเด็นเรื่องเมื่อเก้าปีที่แล้วทันที บกซู จริงไหมที่นายผลักเซโฮบนชั้นดาดฟ้า ก็จบไปแล้วสำหรับ อี พี ที่ สิบสอง ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำใน อี พี ต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ